มันมุ่งมั่นเด็ดขาดแล้วอ่ะ เมื่อมุ่งมั่นเด็ดขาดแล้วทำมาเป็นเดือนด้วยเนี่ย ทั้งครูบาอาจารย์วัดธรรมกายไปเยี่ยม ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือมาก แล้วเราก็ได้วิปัสสนาแก้ทุกข์ของเราได้เราก็เอาเป็นเอาตายเลย มันมีสมาธิมาเต็มที่อยู่แล้ว มันจะไม่ถอยหลังกลับว่างั้นเถอะนี่การเล่าเรียกว่าเป็นการเล่าอารมณ์ปฏิบัตินะแทนการอธิบายคำว่าโคตรภู การยานข้ามโคตรจากโลกิยบุคคลปุถุชนเนี่ยไปเป็นพระอริยบุคคล ซึ่งเป็นส่วนของโลกุตระ นะ เพราะนั้นเมื่อถึงตอนนี้แล้วเมื่อเราดูแล้ววันนี้เนี่ยมีเฉพาะขากรรไกรตัวไม่มี แล้วก็ในเราฝึกแนวใจเต้นมาใช่ไหม เราดูแต่ว่าตอนนี้ในขณะสวดมนต์กำหนดขากรรไกรขยับไปขยับมาว่าตัวไม่มีมันเหมือนว่าตัวไม่มีขากรรไกรลอยได้ มีเฉพาะส่วนของขากรรไกรกับส่วนหัวในสติสมาธิมันเต็มที่แหละ มันเข้าไปละเอียดเต็มที่แล้วแต่ว่าในในจิตของเรามันมันเหมือนกับเต้นปั๊บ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 แล้วมันก็อุทานมา เป็นภาษาธรรมเป็นภาษาใจนะ ไม่ใช่เป็นภาษาพูด อุทานมาบอกธรรมะพุทธเจ้าธรรมะพุทธเจ้า นะ เนี่ยเราก็เออแปลกดีเว้ยก็กำหนดขากรรไกรต่อไป พอกำหนดแค่นั้นแหละ พับไม่ถึง ไม่ไม่นานหรอกมรรครวมตัวประหารเลย มรรครวมตัวประหารก็คือตาย หน้าคว่ำลงกับพื้นเลยร้องลั่นศาลาเลยตายโดนประหารตาย โอ้ยพวกพระพวกเณรพวกชีพวกโยมอะไรมาลุมนะจะเอาส่งศรีธัญญานี่ก็บ้าไปแล้ว <laughs> ก็มันตายซะแล้วมันจะไปบ้าได้ยังไงล่ะ <laughs> ก็นั่นก็เลยมารู้เนี่ยว่าเออถ้าอย่างนี้เรียกว่าโคตรภู ข้ามโคตรจากปุถุชนมาเป็น นะอริยชนอริยบุคคล ก็เรียกว่ามันอยู่ระหว่าง นะก่อนประหารมันตั้งใจมาแล้วจนกระทั่งโคตรภูบุคคลเนี่ยจะรู้จักกระแสพระนิพพานก่อน พระโสดาบันนะพระโสดาบันนี่เป็นอริยบุคคลแล้ว อริยบุคคลคนแรกที่รู้จักโสดาบัน รู้จักนิพพานก็คือโสดาบันแต่ นะที่เขาอธิบายว่าในพันทิพย์นะเออเขาก็แยกละเอียดดีเหมือนกันก็เอาตามเขาแล้วกัน นะแต่โคตรบุโคตรบุคคูโคตรภูบุคคลเนี่ย นะมันเริ่ม ตั้งแต่ที่ว่าเราตั้งใจแน่วแน่จนกระทั่งคล้ายๆละเอียดมากจนตัวตนอะไรไม่มีจนกระทั่งว่างเหมือนมีนิพพานเป็นอารมณ์อ่ะ นะแล้วก็ พอถึงจุดนั้นพวกมันชั่วชั่วลัดนิ้วมือเดียวแค่นั้นมันไม่ได้อยู่อะไรนานหรอกจากโคตรภูบุคบุค บุคคลเนี่ยนะที่เป็นปุถุชนเนี่ยเป็นโคตรภู ที่เป็นอ่า ที่ ที่เป็นฝ่ายโลกุตระเป็นฝ่ายพระอริยะเนี่ย นะมันชั่ววิบตาเดียว นะพอมันไปเรียนรู้จากนิพพานปุ๊บเนี่ยก็มรรครวมตัวประหาร เข้าสู่โสดาปัตติมรรค นะจิตใจเปลี่ยนไปเลยกันนี่รู้จักนิพพานตลอดเวลาเลยอย่างเงี้ย เนี่ยเพราะไอ้สมาธิมันฝึกมานานเนี่ยจิตมันก็จำไปเป็นปีๆเนี่ยโอ้โห มั่นคงมาตรฐาน มีอำนาจพิเศษอะไรเยอะแยะหมด ให้ธรรมะเขาตอนหลังฮะบอกว่าเออหลังจากประหารแล้วเขาจะส่งสีสัญญาเราก็เงยหน้าขึ้นมาน้ำตานองหน้าก็คงจะปิตินะ พระรุ่นพี่ที่เคยนับถือกันก็บอกว่าจะต้องส่งสีสัญญาไหม เราก็บอกไม่ต้องไปจัดเวทีเดี๋ยวจะขึ้นพูด แล้วในระหว่างที่เดินทางจะเดินไปจะไปพูดนะเดินไปจะไปที่สเตจนะนะ ไปที่ธรรมาสน์ ปรากฏว่าโอ้โหเหมือนกับตัวไม่ติดพื้นเลยเนี่ยมันเป็นเป็นเป็นผลของของการมรรครวมตัวประหารจากอำนาจสมาธิ สมาธิปัญญาศีลสมาธิปัญญามัน คู่ควรกันมันรวมรวมตัวกันมรรครวมตัวประหาร มันก็มีความรู้สึกว่าโอ้โหเหมือนกับเดินเนี่ยไม่ติดพื้นนั่นลอยได้ พอแสดงธรรมออกมาอย่างนี้นะโอ้โหคนพวกพระพวกชีเห็นกันเหมือนมีแสงออกจากหัวนะโอ้โหสว่างไปหมด ดังนั้นเขาก็เลยตอนหลังนี่เราก็ปฏิบัติมาจนกระทั่งคล้ายๆวันต่อมาเราก็ปฏิบัติจนกระทั่ง มรรครวมตัวประหารดับเล็กดับใหญ่มาเรื่อยๆจนกระทั่ง รู้ นะไอ้เรื่องความพ้นทุกข์แล้วชาตินี้ชาติสุดท้ายอะไรนะมันก็เป็นแบบพระสายอีสานพูดนั่นแหละ หนักกันนั้นขึ้นไปอีกเข้าไปสู่ที่ว่าจะทำสันดานให้สิ้นเอ๊ะรุ่นพี่พระรุ่นไปถามพระรุ่นพี่พระรุ่นพี่ก็บอกมีพระพุทธเจ้าองค์เดียวนั้น เอ๊ะแต่ว่าจิตของเรามันเป็นนะเราก็รู้ไม่รู้จะทำไงเราก็ทำตามอย่างเงี้ยเราก็รักษารวมต่อไปจนกระทั่ง นะต่อสู้กับมารมากเข้าจนกระทั่งเอาชนะเข้าสู่ นะ พระสมณโคดม ซึ่งเป็นอัตตาที่สูงที่สุด พอมาแล้วนั่นก็ลืมตามาก็บอกเออเราไม่ได้บ้านี่หว่า อันนี้เล่าแค่นี้พอนะ เพราะเคยเล่าไว้ในคลิปต้นๆแรกๆไว้แล้วเรื่องไอ้ ประวัติการปฏิบัติมันเหมือนกับวิปลาส แต่ว่าคนถามถามเรื่องขอให้อธิบายเรื่อง ข้ามโคตร ข้ามงี้ข้ามจากปุถุชนเป็นพระอริยะ นะมันจะต้องเป็นผ่านโคตรภูจิตโคตรภูญาณ เป็นญาณข้ามโคตรซึ่งอยู่ในฝ่ายของโลกิยะ ยังอยู่ในฝ่ายโลกิยะ อยู่เพิ่งเป็นเป็นผู้รู้จักนิพพาน นะเป็นท่านแรก โคตรบุคคูบุคคลนะ เมื่อมีสภาวะศีลสมาธิปัญญาเนี่ยเห็นพระไตรลักษณ์นี่รวมตัวมรรครวมตัวประหารปุ๊บเนี่ย เห็นตายก่อนตายนี่ถึงจะเป็น นะโสดาบันซึ่งรู้จัก นิพพานเป็นท่านแรก เป็นพระอริยบุคคลที่รู้จักนิพพานเป็นท่านแรกนี่ตามที่ เขาอธิบายให้ฟัง นั่นเป็นเป็นรายละเอียดเนี่ย อันนี้คนที่ไม่สามารถเข้าใจหรืออธิบายส่วนนี้ได้เนี่ย ถามว่าจะเป็นพระอริยบุคคลได้ไหมปฏิบัติธรรมเจริญสติปัฏฐานสี่ไปเรื่อยๆทำเงี้ย ได้ จากข้อปฏิบัติไม่ผิดสามอย่างก็คือสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายแล้วเอาเฉพาะใจของเราเนี่ยโภชเนมตัญญุตาบริโภคแต่พอควร ชาคริยานุโยคทำความเพียรไม่เห็นแก่เหน็ดแก่เหนื่อยเนี่ย มันต้องได้ทุกคน ถ้าไม่ใช่เป็นอภาบุคอภาพบุคคลหรือเป็นพระเออที่เป็นปราชิกนะ ถึงเป็นถึงเป็นปราชิกแล้วเนี่ยถ้าสึกมานะแล้วก็มารักษาศีลแปดปฏิบัติเนี่ยอย่างน้อยก็อนาคามีบุคคลแล้ว มรรครวมตัวประหารได้อย่างเด็ดขาดได้สามครั้ง สมุจเฉทประหารเนี่ย เพราะฉะนั้นนี่ เรื่องโคตรภูเนี่ยเป็นเป็นส่วนต่อระหว่างโลกีโลกิยะกับโลกุตระ มันชั่วแวบเดียวแค่นั้นเอง